กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ มาแล้วผมกับปืน lk24 ในระดับ Legendary กับปืน Justicar ที่มาพร้อมกับตัวละครแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเราก็มาเปิดกันดีกว่าสำหรับปืนกระบอกนี้ และมาทดสอบความสามารถกัน โดยสำหรับ Lucky Draw ในคราวนี้ผมของรางวัลใหญ่สุดเนี่ยก็คือปืน lk24 ในระดับ Legendary รองลงมาผมก็เป็นตัวละครแบตเตอรี่ที่เป็น skin ใหม่ที่เกี่ยวข้องกับวันชาติของอเมริกาผมก็เรียกได้ว่า skin เนี่ยเฟี้ยวฟ้าวอยู่ผมก็น่าสะสมนะสำหรับคนที่ชอบตัวละครนะ ของ legend อีกอันหนึ่งก็ผมที่ปรากฏมาผมก็คืออินทรีเพลิง โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง calling card ที่ค่อนข้างเท่เลยผมสำหรับตัวนี้นะ ที่เหลือก็จะเป็นเซตอื่นๆผมก็เป็นเซตที่มาพร้อมกับทางด้านของตัวปืนนะก็อย่างเช่นระเบิดตัวกระเป๋า ตัวปืนและมีในส่วนตัวกรอบรูปแจมเข้ามาด้วย แล้วก็ปิดท้ายด้วยท่า hitbox อันใหม่นะของ Emotion ท่าเต้น ในส่วนของ rate การเปิดในคราวนี้ผมของระดับ Legendary เนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้และที่เหลือก็อยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสี่สอง ก็เรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกดอกของ Legendary เนี่ย ส่วนใหญ่มันน่าจะเป็นในส่วนตัว Calling Card มากกว่านะ ตัวปืนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด มั้งนะ อันนี้ต้องเดาเพราะว่าพี่ลิงก็ไม่มีข้อมูลในส่วนนี้เหมือนกันนะ โดยในส่วนของข้อมูลจากที่พี่ลิงไปหามาผมในการเปิดเนี่ย คนส่วนใหญ่เปิดมาเนี่ยส่วนมากนะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหก ครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสในการได้ตัวละครสูงมาก แต่บางครั้งกดครั้งเดียวได้ตัวละครเลยก็มีเหมือนกัน ในการกดแล้วออกปืนระดับ Legendary สีส้มครั้งหรือสองครั้งแรกเนี่ยก็มีให้หลุดมาเรื่อยๆเหมือนกันผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงว่าใครที่อยากจะลองวัดโชคสุ่มหาก็แนะนำว่ากดสัก สาม สี่ถึงห้า ครั้งเนี่ยที่ ซี พี เสียน้อยๆเนี่ยก็มีโอกาสได้ของแรให้เราเนี่ยสามารถได้เหมือนกันนะไปเพราะฉะนั้นผมเราก็ไปทำการเปิดกันดีกว่า โดยการเปิดในคราวนี้ผม ซี พี ที่เราต้องใช้เสียเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย กว่า ซี พี หน่อยๆ จากที่พี่ลิงไปหาข้อมูลนะ น่าจะประมาณ เก้าพันห้าร้อย หรือ เก้าพันหกร้อย ซี พี เนี่ยแหละ เดี๋ยวเกิดว่าชัวร์ๆเนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งหมื่น ซี พี เนี่ย อันนี้คือ confirm เลยว่าได้ปืนเซตนี้ครบแน่นอนทั้งตัวละครแล้วก็ทั้งปืน lk24 ในระดับ Legendary นั่นเอง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโถนึกว่าตกใจนึกว่าปืนเด้งขึ้นมานี่จะหาให้ดู <laughs> ครั้งที่สี่ผม สังเกตว่า สี่ห้า ครั้งแรกเนี่ย ซี พี มันจะยังเสียไม่เยอะนะ ก็ถือว่าโอเค เฮ้ย ได้มาแล้วผมปืน ลายของ skin ตัวใหม่นี้ผมก็เรียกได้ว่าเป็นลายที่เกี่ยวกับสหรัฐนะ ก็ค่อนข้างเท่อยู่เหมือนกัน นะกดไปเรื่อยๆผม ชิวๆสบายๆระดับพี่ลิงเนี่ยบอกเลยว่าโดนแน่นอนเหมายกแผง คือเวลาอัดคลิปทีไรเนี่ยบอกเลยว่าเปิดเนี่ยโดนการันตีตลอดนะ แต่แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเวลาเปิดนอกรอบเนี่ยกดไม่กี่กล่องก็ได้ <laughs> ทำไมมีดวงแบบว่าจะอัดคลิปทีไรมันต้องโชว์เกลือให้กับผู้เล่นด้วยด้วยวะ <laughs> ส่วนใหญ่ที่ทุกคนที่เห็นส่วนใหญ่ที่วิ่งเปิดเนี่ยมันก็จะเกลืออย่างเงี้ยแหละ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะไอดีนี้มันแบบโดน สถิต <laughs> เอ้ยมาแล้วกำลังจะเมาส์เลยว่าเกลือแต่คราวนี้ตัวละครมาก่อนแต่ปัญหาก็คือ ทำไมปืนไม่มาก่อนเนี่ยปืนปืนปืนเนี่ยถ้าปืนมาก็จบแล้วเนี่ยคลิปนี้เนี่ย <laughs> อีกสองชิ้นสุดท้ายผมสังเกตว่าสองชิ้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะเสีย ซี พี ที่ เยอะอยู่พอสมควรนะผมฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่าใครอยากได้ของแรเนี่ยถ้าเกิดว่าดวงเราไม่ดีจริงเนี่ยกด สี่ห้า ครั้งไม่ได้เนี่ยก็ต้องย้ำว่าอาจจะต้องใช้ ซี พี ในการอัดสู้กันนิดนึงโอ้โหและสุดท้าย สามพันห้าร้อย เป๊ะๆเลย <laughs> เหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยแปดสิบเอ็ด ซี พี อื้อหือเหลืออยู่ติดนึงอย่างน้อยๆก็ดีกว่าครั้งที่แล้วเหลือหนึ่ง ซี พี นะ <laughs> ก็มาแล้วผมกับปืน lk24 ตัวใหม่ล่าสุดในระดับ Legendary แถมใน patch นี้หลังจากที่มีการแอบ hotfix patch มาเนี่ยบอกว่าตัวปืนแอบ buff ความสามารถขึ้นมาเล็กน้อยผม จะดีขึ้นขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราก็ไปทำการทดสอบกันดีกว่าใน patch เวอร์ชันล่าสุดของ lk24 กัน และนี่คือลักษณะโมเดลของตัวปืนนะผมโอ้โหก็เรียกได้ว่ามาทีนึงนี่เพลงชาติเนี่ยขึ้นดังในหัวเลยผมก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่ skin การออกแบบแบบเนี่ยถือว่าโอเคเลยนั่นเองนะก็สังเกตว่าจะมีลักษณะของลายธงชาติเนี่ยเคลื่อนตัวไปรอบของตัวปืนก็สวยงามเลย มาดูในส่วนของโมเดลภายในกันบ้างดีกว่าผมของตัวปืนใน gameplay ก็เรียกได้ว่าเวลาเราถืออยู่เนี่ยสังเกตว่าลายของธงชาติเนี่ยก็จะวิ่งผ่านตัวปืนไปผมก็ถือว่าทำให้ปืนมันมีมิติมากขึ้นนะ scope ของตัวปืนการเล็งเนี่ยก็เหมือนกับปืนปกติทั่วไปผมก็คือเล็งง่ายอยู่ในระดับโอเคนะไม่ได้บังหน้าจอจนเกินไปตัวปืนก็ถือว่าออกแบบให้ค่อนดีและที่สำคัญ patch ล่าสุดนี้ผมที่มีการปรับมาเนี่ยเสียงของตัวปืนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะโดยเฉพาะเสียงปืน lk24 ผมเสียงมันจะแบบ กิ๊ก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 เออมันก็ถือว่าเป็นเสียงของปืนที่น่าสนใจมากขึ้นนะหลังจากที่มีการปรับ hotfix patch ล่าสุดเข้ามานั่นเองเนาะ และต่อมากับเอฟเฟกต์เมื่อเราทำการฆ่าผู้เล่นด้วยกันนะผมสังเกตว่าพอเรายิงศัตรูตายปุ๊บเนี่ยศัตรูจะตัวแตกกลายเป็นพลุเป็นช่วงเวลาหนึ่งครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่สวยงามอยู่ แล้วก็ในส่วนของทีมที่เป็นของมาพร้อมกับตัวปืนนะผมหลักๆตอนนี้ก็จะเห็นสองอย่างที่ใส่เซตเดียวกันได้นะก็จะเป็นในส่วนตัวระเบิด เวลาถือเนี่ยก็จะเห็นลักษณะของตัวธงชาติสหรัฐผมเคลื่อนที่คล้ายๆกับตัวปืนอีกเหมือนกันนะ เอฟเฟกต์ของตัวระเบิดเนี่ยน่าจะไม่ค่อยแตกต่างกับปืนเท่าไหร่ผมก็เป็นประกายไฟเหมือนเดิมและอีกชิ้นหนึ่งก็คือปืนพก เจ สามห้าแปด อ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเวลา reload เนี่ยก็จะเห็นลายปืนแบบตัวเต็ม ในส่วนของ damage ของตัวปืนในการยิงระยะใกล้และระยะกลางผม damage ที่เราจะใช้ฆ่าศัตรูเนี่ยก็ใช้กระสุนเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่ damage ค่อนข้างรุนแรง และสำหรับ damage ในการยิงระยะไกลตัวปืนเนี่ยมาพร้อมกับความสามารถของ skin ที่เพิ่มระยะการยิงผมแต่ damage ของตัวปืนเนี่ยก็เพิ่มมาอีกหนึ่งนัดนะจากสี่นัดระยะใกล้กลางระยะไกลก็เพิ่มเป็นทั้งหมดห้านัดด้วยกัน ต่อมากับการทดสอบวิถีกระสุนของตัวปืนในระยะใกล้และระยะกลางผมเปรียบเทียบระหว่างใส่ grip แล้วก็ไม่ใส่ก็สังเกตได้ว่าความแตกต่างเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่เกิดว่าพูดถึงความรู้สึกในการคุมปืนเนี่ยต้องบอกว่าใส่ grip เนี่ยมันค่อนข้างคุมแรงถีบได้ง่ายกว่าเล็กน้อยอาจจะเป็นผลมาจากการปรับของตัว patch ใหม่ก็ได้ และที่น่าสนใจอย่างหนึ่งของวิถีกระสุนของตัวปืนใน patch ล่าสุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าวิถีกระสุนเปลี่ยนไปนิดนึงครับผมก็คือลูกกระสุนจะชิดขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แรงถีบสูงสุดของตัวปืนเนี่ยจะ drop ลงมาเล็กน้อยจากที่พี่ลิงเนี่ยสังเกตนะ ต่อมาคราวนี้ผมเราจะเป็นการยิงแบบว่าคุมตัวปืนกันดีกว่าสังเกตได้เลยว่าการใส่ grip เนี่ยคือแบบกระสุนคุมง่ายขึ้นชัดเจนมากๆเลยผม ผลกระทบของอันนี้เนี่ยพี่ลิงคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดมาจาก patch ล่าสุดมานะเพราะว่าพี่ลิงเคยลองเปรียบเทียบกับ patch ที่แล้วนะรู้สึกว่าปืนเนี่ยการใส่ grip กับไม่ใส่เนี่ยคุมปืนมันก็ไม่ต่างกันนะผมแต่พอเป็น patch นี้เนี่ยใส่ grip ปุ๊บคุมปืนมันดูนิ่งขึ้นมากกว่าเดิมมากๆเลยนะอาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้ก็ได้นะที่มีแอบมีการปรับล่าสุดเข้ามา ต่อมากับวิถีกระสุนของการยิงระยะไกล ถ้าเกิดว่ายิงแบบปกติโดยไม่คุมปืนเนี่ยสังเกตได้ว่าแนววิถีกระสุนเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกันเลยนะระหว่างการใส่กับไม่ใส่แต่สิ่งที่เห็นได้เพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือ ลูกกระสุนมันชิดขึ้นกว่าเดิมนะจากใน patch ตอนแรกที่ก่อนอัปเดตนะผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะในส่วนนี้ แล้วคราวนี้เราก็เป็นแบบยิงแล้วก็คุมตัวปืนไปด้วย อันนี้สังเกตได้เลยว่าการคุมตัวของกระสุนการกรอกกลุ่มกันเนี่ยตัว grip ยังไงก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าชัดเจนมากๆเลยผมแต่เกิดว่าพูดถึงกระสุน สามถึงห้า นัดแรกพี่ลิงก็ยังมองว่าไม่ต่างกันมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคนเลยว่าจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่อย่างที่แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือพี่ลิงรู้สึกได้เลยว่าใน patch นี้เนี่ย lk24 เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายขึ้นและมีแอนิเมชันที่เปลี่ยนไปนิดนึงซึ่งผลส่วนนี้เนี่ยพี่ลิงก็ยังมองว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อการจัดอันดับ ranking ตัวปืนเท่าไหร่นะแต่ก็มีแนวโน้มว่าเขาอาจจะบอกใบ้เลยว่าปืนนี้อาจจะ buff ในอนาคตใน patch หน้านะ เอาละคราวนี้ผมเรามาดูการจัดเซตขั้นพื้นฐานของตัวปืนกันดีกว่า perk เนี่ยก็ยังแนะนำว่าใส่เป็นเซตพื้นฐานสีแดงเป็นความเร็ววิ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ สีเขียวเอาไว้ป้องกันพวกระเบิดวางพื้นแล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยเป็นตัวลดเสียงการเคลื่อนที่ และต่อมาในเรื่องการปรับแต่งของตัวปืน กล้อง scope อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบเลยผมถ้าเกิดว่าใครอยากใส่เนี่ยก็แนะนำว่าใส่ red dot ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยตัว grip อันนี้ต้องบอกว่าสำหรับปืน lk24 พี่ลิงมองว่าใส่ก็ดีนะเพราะว่ามันทำให้เราคุมปืนง่ายขึ้นในการยิงระยะไกลแต่บางคนที่ไม่เน้นยิงไกลมากหรือว่าคุมปืนดีแล้วก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้แต่สำหรับพี่ลิงเนี่ยพี่ลิงว่ามือใหม่ก็น่าจะใส่ไปก่อนแหละ ตัวต่อมาผมที่ควรใส่ก็อาจจะเป็นตัวเพิ่มความเร็วในการเล็งครับผมช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถยกปืนยิงได้เร็วขึ้นแต่บางคนไม่ชอบคิดว่าปืนนี้เนี่ยไม่บุกเร็วอยู่แล้วก็อาจจะเลือกที่จะใส่เป็นตัวโยกก็ได้นะ ทำให้เราเนี่ยสามารถยิงโยกปืนได้ดีขึ้นจังหวะที่เราเนี่ยซูมกล้อง แล้วก็อันสุดท้ายผมอันนี้ก็จะมีทางเลือกสองอย่างระหว่างใส่ลดเวลา reload กับตัว magazine หรืออาจจะเป็นตัวเจาะเกราะ ถ้าเกิดเป็นพี่ลิงเนี่ยพี่ลิงมองว่าปืนมันค่อนข้างที่จะลั่นเร็วเพราะฉะนั้นน่ะใส่ magazine ไปทำให้เรายิงแบบต่อเนื่องได้ดีกว่าแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ก็ความถนัดของแต่ละคนได้เลย ไปเพราะฉะนั้นผมเราไปดู gameplay ในการเล่นกันดีกว่า จาก patch ล่าสุดนี้เนี่ยพี่ลิงบอกได้เลยว่าตัวปืนปรับแอนิเมชันปรับเสียงปืนใหม่และปรับวิถีของตัวกระสุนเล็กน้อยทำให้ปืนนี้เนี่ยมันเล่นง่ายขึ้นครับผม โดยรวมเนี่ยพี่ลิงมองว่าการปรับในคราวนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับอารมณ์ที่เป็นการเพิ่มความแม่นยำอะไรพวกนี้ของตัวปืนทำให้ปืนเนี่ยมันยิงเล่นขึ้นง่ายขึ้นยิงดีขึ้น ในเรื่องของความแรงของตัวปืนเนี่ยอาจจะยังเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงมากผมแต่พี่ลิงบอกเลยว่าปืนนี้เฮ้ยมันดูเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมชัดเจนมากเลยนะ อาจเป็นเพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็ buff เพิ่มมาค่อนข้างชัดเจนมากเนี่ยคือยังไม่มีทำอะไรเนี่ย ยิงแตกยิงแตกไปหลายคนมากเลยนะคือแบบตัวปืนมันค่อนข้างดีขึ้นจริงๆนะ แต่ถามว่าผลกระทบนี้ดีขึ้นมันมากขนาดไหนมันอาจจะยังไม่ถึงขนาดว่าเอาไปใช้งานแบบว่าแข่งขันหรือว่าติด top meta ได้แต่ถ้าพูดถึงเรื่องถึงเรื่องของพลังในการเล่นของผู้เล่นทั่วๆไปเนี่ยพี่ลิงมองว่าเฮ้ยมันแจ่มมากเลยนะคือมันคุมง่ายขึ้นกว่าเดิมแล้วก็ damage เนี่ยคือแบบแอนิเมชันของตัวปืนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยผมยิ่งแอนิเมชันดีกระสุนของตัวปืนจะจ่ายเร็วพอกระสุนปืนจ่ายเร็วนั่นเท่ากับว่าเราก็ฆ่าศัตรูได้เร็วขึ้นตามไปด้วยผมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ยิ่งช่วยทำให้ปืนนี้เนี่ยดันเข้าสู่ meta ได้ดีขึ้น เอื้อตาย <laughs> โดนไทยยี่ห้ายิงไปเนี่ยโอ้โหโดน จี คิว เก้า ยิงแต่เกิดพูดถึงการยิงระยะประชิดเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่า คิว คิว เก้า เนี่ยก็ยังกินเรียบอยู่นะ แต่เกิดว่าเป็นระยะกลางเนี่ยคือเห็นชัดเจนเลยว่า lk24 เนี่ยพลังของมันเริ่มสูงขึ้นแบบชัดเจนขึ้นมาเลยนะ แต่ปัญหาคือยังไงเนี่ยมองไม่เห็นเดี๋ยวคราวนี้ลองยิงระยะไกลดูบ้างระเบิด เนี่ยคือสังเกตว่าระยะไกลเนี่ยก็ยิงได้นะครับผมแต่อาจจะต้องใช้จังหวะในการเล็งนิดนึง อาจจะแบบว่าต้องคุมปืนหน่อยนึงถ้าเกิดคุมได้เนี่ยก็ยิงได้ไม่มีปัญหาเนี่ยคือแบบโอ้โหยิงเกือบตายนิดเดียว อืมนิดเดียวเท่านั้นเอายิงสู้ยิงสู้ดิครับยิงสู้ดิครับโอ้โหลูกกระสุนหมดก่อนเนี่ย <laughs> สังเกตเลยว่าโอเคดีขึ้นชัดเจนเลยผมในเรื่องของวิถีกระสุนนะ แน่แน่อือหืออือแต่ละคนทำไมมันผิวกันจังเลยจังหวะนี้ ไม่มีใครหยุดที่นิ่งเลยยิงเลยโอ้ยิงทะลุยิงทะลุเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับ ยิงปุ๊บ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 เสาบังเสาบังโอเคแตกไปหนึ่ง ยังไงยังไงออกไหมออกไหมออกไหมไม่ออกครับจังหวะนี้ไม่เป็นไรส่งสแกนไปหนึ่งที หลังป้อมหลังป้อมโอเคแตกไปหนึ่งครับโอ้ โดนล้วงหลังตายไง <laughs> อีกสามคิวสุดท้าย ขอขอ last shot ได้ไหมสวยงาม last shot last shot หน่อยอ่ะ last shot หน่อยเพื่อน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 อย่าแย่งอย่าแย่ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยิงไกลยิงไกลขู่ยิงไกลขู่ก็แงปิด last shot ไม่ทันผม ก็สรุปเลยว่าปืนกระบอกนี้ได้ buff ขึ้นมาแน่นอนนะแต่ว่าการ buff นี้เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ส่งผลเยอะเท่าไหร่แต่ก็เห็นว่ามันค่อนข้างจะดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะในตอนนี้ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน lk24 ในระดับ Legendary ซึ่งแน่นอนว่าตัวปืนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจาก patch ก่อนชัวร์ๆเลยผมแถม patch นี้เนี่ย แอบปรับมาโดยที่แบบไม่ได้ใส่อะไรด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลิงก็เลยคิดว่าใน patch ล่าสุดที่แอบใส่มาเนี่ยมันอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาเดี๋ยวพี่ลิงต้องไปทดสอบเพิ่มเติมนิดนึงนั่นเองนะก็อาจจะรอดูกันได้นะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาและชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ